สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาทำประโยชน์จากกล่องเปล่าครับ กล่องบรรจุอาหารที่เราซื้อมาจากตามห้างตามเซเว่นตามร้านค้าต่างๆครับ คือผมจะทำประโยชน์ ใส่ครับ บางคนก็ถิ้มครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมจะ ทำเป็นตะแกรงครับ ตะแกรงที่ ตองพวกทำอาหารนะครับ ตองมะพร้าวตอง พวกตองนั่นล่ะครับ กรองเอาน้ำครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องทำ ไว้ใช้แบบง่ายๆโดยที่เราบ่ได้เสียเงิน แม้แต่บาทเดียวครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ คือเราเอากล่องเปล่ามาครับ ผมจะพาพี่น้องทำเป็นตะแกรงครับ เจาะรูครับ ใส่เหล็กที่ เป็นดิ่วของจ่องของลมครับ จ่องเก่าครับ แล้วผมจะเจาะ พื้นของ เอาเจาะมันเป็นรูครับ เป็นตะแกรง ดีกว่าจะไปซื้อครับ บ่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับ เหล็กเขาก็มาแหลมปลายเอาครับ ทำไม่ต้อง ต่างต่างๆครับ พวกน้ำหมัก พวก ที่ต้องเอาน้ำมันครับ ดีกว่าเขาจะไปซื้อมันเสียเงิน เพราะว่ามันมีวัสดุเหลือใช้อยู่แล้วครับ แล้วล่ะครับสำหรับการทำตะแกรง เดี๋ยวผมจะทำ แนวจับมันครับ แนวจับของตะแกรง คือเขา ลวดนะครับมาทำเป็นแนวจับ มีแค่นี้ครับ การทำตะแกรงเอาไปใส่ครับ ครับการทำตะแกรงแล้วแล้วครับ นี่ครับคือ ตะแกรงทำมาใส่เองครับ ถ้าว่าพี่น้องมีกล่องเปล่า กล่องอาหารที่เฮานำมากินแล้วครับ เอามาใส่ประโยชน์เอามาทำเป็นตะแกรง ก็ได้ครับ แบบง่ายๆให้พี่น้องเบิ่งตามคลิปผมเลยครับ สำหรับการทำตะแกรงครับ ง่ายๆครับบ่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับ สำหรับการทำตะแกรงไว้ใช้เอง ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม และกดติดตามให้ด้วยครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องเล่า สาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามช่องปั๋มวัวงามแหน่เด้อครับผม